สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ลูกชิ้นหมู เส้นบะหมี่นะจ๊ะเนาะ ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ไปกินกันเลย วันนี้แคบหมูจินทอดเองเลย จินซื้อแบบว่าที่เขายังบ่ทอดอะ เอามาแล้วก็มาทอดเอง โอ้ย <laughs> นี่เลยแคบหมูกรอบใหม่ๆ สดๆ เลย มากินกันเลยพี่น้อง มาเลย มาเลย ซดน้ำก่อนอันดับแรก ปรุงน้ำแล้วเนาะ ลูกชิ้นเลย แคบหมูกรอบมากเลย เส้นหมี่บะหมี่ยั่วๆ เลยจ้ะ จินซื้อมาจากร้านไทยใหญ่นะจ๊ะ อันแคบหมูนี่แหม มาทอดเอง แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอะจินซื้อมาจากในหมู่บ้าน มาเด้อจ้า มากินบะหมี่นำกัน ผู้ใดกำลังหิว ซดน้ำร้อนๆ เลย ลูกชิ้นยั่วๆ เลย หมูตุ๋นนะจ๊ะ กรอบดี ทอดใหม่ๆ สุดยอดเลย ลูกชิ้นเน้นๆ เลย พุ้นนะ ลูกชิ้นเพิ่นให้พิเศษนะจ๊ะ หมี่เหลือง แคบหมูก็กรอบกรอบพุ้นนะ แผ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่ง ทอดใหม่ๆกรอบๆโอ้ แคบหมูเนี่ยกินกับก๋วยเตี๋ยวเข้ากัน สุดยอด ความแซ่บเลย หิวๆเลยพี่น้อง ทอดเองใหม่ๆกรอบๆ ส่วงวะส่วงวะเลย ได้ซดน้ำแล้ว มาจ้ะมามามา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง กรอบ ซดลูกชิ้นก่อนพี่น้อง ลูกชิ้นเน้นๆ ฮ้อน แข็งเชียว มาเด้อจ้า แซ่บๆ เลย ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น บางมื้อเพิ่นก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะจ๊ะ แคบหมูกรอบๆ แคบหมูเขาจะขายเป็นถุง จินซื้อถุงใหญ่ ก็บ่ใหญ่จัด ประมาณ 100 170 เอามาไว้ทอดจ้ะ กรอบๆ เลย ทอดกินใหม่ๆ อะ อุ้ยแซ่บหลายพี่น้อง แคบหมูกรอบๆ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่รสเปรี้ยวหวาน อุ้ยแซ่บ สำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูตุ๋นนะจ๊ะ จินก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ